สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแผนการลงทุนที่อาจจะเรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแผนหนึ่งในโลกเทคโนโลยีเลยก็ได้นะครับ มูลค่าโครงการนี่สูงถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว มาจาก SoftBank Group ครับ ชื่อรหัสที่หลุดออกมาคือ Project Crystal Land
ค่ะ 1 ล้านล้านดอลลาร์ ตัวเลขมหาศาลจริง
ใช่ครับ เป้าหมายคือเขาต้องการจะสร้างศูนย์กลางอุตสาหกรรมการผลิต AI แล้วก็หุ่นยนต์แห่งใหม่เลยในรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกา คือต้องการให้มันเทียบชั้นกับเซินเจิ้นของจีนได้เลยนะ
ๆ อือหือ ทะเยอทะยานมากค่ะ
ข้อมูลนี้ก็มาจากรายงานข่าวเกี่ยวกับแผนของ Masayoshi Son ผู้ก่อตั้ง SoftBank เอง ซึ่งมีข่าวว่าได้ไปพูดคุยกับบริษัทใหญ่อย่าง TSMC Samsung แล้วก็มีรายงานว่าคุยกับฝ่ายบริหารของทรัมป์ด้วย
ค่ะ ครบเลยนะคะ ทั้งเทคโนโลยีทั้งการเมือง
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า Project Crystal Land น่ะจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ ถ้าให้สรุปง่ายๆนะคะ มันก็คือแผนสร้างนิคมอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเลยค่ะ คือจะเน้นการผลิตหุ่นยนต์สำหรับอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนด้วย AI เป็นหลัก แล้วก็เร่งพัฒนาเทคโนโลยี AI ไปพร้อมๆกัน เป้าหมายหลักที่เขาประกาศออกมาค่อนข้างชัดเจน ก็คือต้องการสร้างคู่แข่งกับเซินเจิ้นให้ได้นั่นแหละค่ะ ซึ่งเรารู้กันดีว่าเซินเจิ้นนี่คือศูนย์กลางนวัตกรรมกับการผลิตระดับโลกเลยนะ
อืม ครับ
ถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จขึ้นมาจริง ๆ นะคะแอริโซนาก็อาจจะกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตเทคโนโลยีขั้นสูงแห่งใหม่ของโลกได้เลย ท่ามกลางการแข่งขันเรื่อง AI ที่เราเห็นว่าดุเดือดมาก ๆ ระหว่างสหรัฐกับจีนตอนนี้
ฟังดูทะเยอทะยานมากจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะเป้าหมายที่ว่าจะแข่งกับเซินเจิ้นนี่มันยิ่งใหญ่มาก อะไรทำให้ SoftBank คิดว่าจังหวะนี้มันใช่ หรือว่ามันมีความเป็นไปได้ครับ
คือเราต้องมองว่าโครงการนี้มันสอดคล้องกับกลยุทธ์ของ SoftBank ที่ผ่านมานะคะ ที่เขาลงทุนเชิงรุกมาก ๆ ในเรื่อง AI ก่อนหน้านี้ SoftBank ก็ทุ่มเงินมหาศาลไปแล้วในหลายโครงการเกี่ยวกับ AI นะคะ อย่างเช่นการลงทุน 1.9 หมื่นล้านดอลลาร์ ในโครงการโครงสร้างพื้นฐาน AI ชื่อ Stargate โครงการนั้นมูลค่ารวมสูงถึง 5 แสนล้านดอลลาร์เลยนะคะ ที่มีข่าวว่าร่วมกับทรัมป์แซมอัลต์แมนจาก OpenAI แล้วก็ Larry Ellison จาก Oracle ด้วย
อ๋อ โครงการ Stargate นั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีข่าวเรื่องการลงทุนอีก 40,000 ล้านดอลลาร์ใน OpenAI อีก แล้วก็ยังมีการเข้าซื้อ Ampere Computing ซึ่งเป็นบริษัทออกแบบชิปสำหรับเซิร์ฟเวอร์ อันนั้นก็ 6.5 พันล้านดอลลาร์
โห ลงทุนต่อเนื่องเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ดังนั้น Project Crystal Land เนี่ย มันก็เหมือนเป็นอีกก้าวที่ใหญ่มาก ๆ ที่จะรวบรวมองค์ประกอบสำคัญสำคัญของ AI ไว้ด้วยกัน คือในโครงการเนี้ยก็อาจจะมีทั้งห้องแลบวิจัยและพัฒนาหรือ R&D มีโรงงานผลิตที่เน้นเรื่องปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปหรือ AGI ค่ะ คือ AI ที่แบบมีความสามารถเรียนรู้ทำงานหลากหลายได้เทียบเท่ามนุษย์เลยนะ
ครับ เข้าใจครับ
อาจจะมีกระบวนการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูง มีที่พักอาศัยสำหรับบุคลากรด้านเทคโนโลยี แล้วก็อาจจะเชื่อมต่อกับโครงสร้างพื้นฐานพวก grid อัจฉริยะ หรือ smart grid ด้วยค่ะ มันเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่มาก ๆ ในยุคที่ AI กำลังบูม แล้วก็อาจจะมีแรงหนุนจากภาครัฐเข้ามาเกี่ยวด้วย
โครงการระดับนี้แน่นอนว่า SoftBank คงทำคนเดียวไม่ไหวแน่ ๆ ครับ มีใครบ้างครับที่อาจจะเข้ามาเป็นพันธมิตรหลัก ๆ ในโครงการนี้
ค่ะ ตามรายงานข่าวก็มีการพูดถึงการทาบทาม TSMC นะคะ
TSMC ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ให้ NVIDIA
ใช่ค่ะ ใช่ ถึงแม้ว่า TSMC เองเขาก็มีแผนลงทุนใหญ่มาก ๆ ในสหรัฐอยู่แล้วนะคะ ประมาณ 1.65 แสนล้านดอลลาร์ แต่แหล่งข่าวก็บอกว่าแผนลงทุนเดิมของ TSMC อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Project Crystal Land โดยตรงนะคะ อันนี้ต้องรอดูความชัดเจนอีกที
อ๋อครับ
นอกจาก TSMC แล้วก็ยังมีชื่อ Samsung Electronics อีกบริษัทที่ถูกทาบทามด้วยค่ะ คือประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ขนาดของความร่วมมือที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ มันดูใหญ่กว่าที่เราเคยเห็นในลักษณะนี้มาก ๆ
นั่นก็น่าสนใจครับ แล้วมันก็โยงไปถึงคำขานเรื่องบทบาทของภาครัฐเลย มีความสำคัญแค่ไหนครับ ในการที่จะผลักดันโครงการระดับนี้ให้เกิดขึ้นได้จริง
มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลย มีรายงานเรื่องการหารือระหว่าง SoftBank กับเจ้าหน้าที่ทั้งระดับรัฐบาลกลาง แล้วก็ระดับรัฐด้วยนะคะ รวมถึงมีชื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ฮาวเวิร์ด ลัทนิกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็คือคุยกันเพื่อขอการสนับสนุนต่างๆ ทั้งเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษี แล้วก็การอนุมัติด้านกฎระเบียบที่จำเป็นค่ะ
อืม ครับจำเป็นมาก
ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ แนวคิดแบบนี้แล้วมันก็สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของทรัมป์เหมือนกัน ที่ต้องการจะฟื้นฟูการผลิตในอเมริกา ดึงงานกลับประเทศอะไรทำนองนั้น
อ่า ใช่ครับ ก็ดูเชื่อมโยงกันได้
แต่ความสำเร็จจริง ๆ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพแวดล้อมด้านกฎระเบียบต่างๆ มันจะเอื้ออำนวยแค่ไหน แล้วก็รัฐบาลสหรัฐเองจะให้การสนับสนุนแบบจริงจังแค่ไหนด้วยนะคะ เพราะการจะไปแข่งกับระบบนิเวศที่แข็งแกร่งมากๆ อย่างเซนเจิ้นได้เนี่ย มันต้องอาศัยปัจจัยสนับสนุนรอบด้านเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเงินลงทุนอย่างเดียว
เข้าใจเลยครับ ทีนี้กลับมาที่ตัวเลข 1 ล้านล้านดอลลาร์ คือมันมหาศาลจริงๆนะครับ เขามีแผนจะระดมทุนกันยังไงครับเนี่ย
ค่ะ เข้าใจว่าเขาคาดว่าจะใช้โมเดลที่คล้ายๆ กับการระดมทุน สร้างโครงการขนาดใหญ่มากๆ อย่างเช่น พวกท่อส่งน้ำอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อครับ
คือเป็นลักษณะที่เรียกว่า project based financing หรือการจัดหาเงินทุนตามโครงการ ซึ่งวิธีนี้มันก็จะช่วยลดภาระเงินทุนก้อนใหญ่ที่ SoftBank ต้องใส่เข้าไปในช่วงแรกได้
ลดความเสี่ยงเริ่มต้น
ใช่ค่ะ โดย SoftBank เองก็จะใช้สภาพคล่องที่เขามีอยู่ตอนนี้ประมาณ 2.3 หมื่นล้านดอลลาร์ บวกกับสัดส่วนหุ้นใน ARM Holdings ที่มีมูลค่ามหาศาลอยู่แล้วเนี่ย เป็นเหมือนหลักประกันส่วนหนึ่ง
ครับ หุ้นอาร์มนี่ก็มูลค่าสูงมากจริง
ใช่ค่ะ แนวทางนี้ก็จะช่วยให้ SoftBank สามารถเดินหน้าโครงการได้ โดยที่ไม่กระทบสถานะการเงินโดยรวมของบริษัทมากนักในทันที ซึ่งตลาดก็ดูจะตอบรับค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าหลังจากมีข่าวนี้ออกมา หุ้นของทั้ง SoftBank และก็ TSMC ก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ แสดงว่านักลงทุนก็มองเห็นความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน
ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ นี่ก็คือแผนการสร้างศูนย์กลาง AI และหุ่นยนต์ที่มีมูลค่าสูงถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งมีศักยภาพที่จะพลิกโฉมรัฐแอริโซนาไปเลย แล้วก็เป็นการเชื่อมโยงผู้เล่นเทคโนโลยีรายใหญ่อย่าง SoftBank แล้วก็อาจจะรวมถึง TSMC กับ Samsung เข้ากับนโยบายของรัฐบาลด้วย ถือเป็นโครงการที่ทะเยอทะยานอย่างยิ่งเลยค่ะ ทั้งในแง่ของขนาดแล้วก็วิสัยทัศน์เลย
ครับ ชัดเจนมากครับ
แต่สิ่งนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเหมือนกันนะคะว่า โครงการที่มันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เนี่ย ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าหากมันเกิดขึ้นได้จริง ผลกระทบในระยะยาวมันจะเป็นยังไงต่อไป
นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เป็นประเด็นสำคัญเลย ข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อก็คือ ถ้าเราลองมองข้ามตัวเลขการลงทุนมหาศาล กับชื่อบริษัทใหญ่ ๆ พวกนี้ไปก่อนนะครับ ลองจินตนาการดูว่าการที่รัฐแอริโซนาอาจจะกลายเป็นเซินเจิ้นแห่ง AI และหุ่นยนต์ได้จริง ๆ เนี่ย มันมีความหมายที่แท้จริงยังไงกันแน่ คือถ้าโครงการนี้มันสำเร็จขึ้นมาจริง ๆ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการพัฒนาเทคโนโลยี ห่วงโซ่อุปทานของโลก แล้วก็ตลาดแรงงานในอนาคตไปในทิศทางไหนกันแน่ อันนี้น่าคิดตามมาก ๆ ครับ